สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับครูแพทอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาฟิสิกส์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของส่วนประกอบของคลื่นนั่นเองค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์การเรียนรู้อยู่ 3 ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายส่วนประกอบของคลื่นได้ค่ะ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับส่วนประกอบของคลื่นได้อย่างถูกต้อง และข้อที่ 3 นะคะ เพื่อให้นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของคลื่นไปใช้ประโยชน์ในหัวข้อต่อไปได้ค่ะ แล้วส่วนประกอบของคลื่นมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ จากรูปที่เราเห็นนะคะ จะเป็นรูปร่างของคลื่น รูปร่างของคลื่นก็จะมีแบบ cos wave กับ sine wave นะคะ แต่ที่เราจะนำมาใช้จะใช้แบบ sine wave หรือคลื่นรูปไซน์นั่นเอง ซึ่งเป็นรูปร่างที่ง่ายนะคะ โดยเปรียบเทียบจากวงกลม 1 หน่วย ทีนี้นะคะ ในคลื่นรูปไซน์นะคะ ก็จะมีลักษณะโค้งขึ้นโค้งลง ถ้าโค้งขึ้น 1 โค้ง แล้วก็โค้งลง 1 โค้งมาถึงที่ตำแหน่งเดิมนะคะ เราจะเรียกว่า 1 ลูกคลื่นค่ะ แล้วคลื่นรูปไซน์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบอันแรกของคลื่นรูปไซน์นะคะ ก็คือสันคลื่น สันคลื่นคือส่วนที่สูงที่สุดของคลื่น หรือตำแหน่งที่สูงที่สุดของคลื่นนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบอันที่ 2 ก็คือท้องคลื่นค่ะนักเรียน ท้องคลื่นก็คือตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของคลื่นนะคะ เราจะเรียกว่าท้องคลื่น ส่วนประกอบอันที่ 3 ของคลื่นรูปไซน์ก็คือแอมพลิจูดหรืออัมพลิจูดก็ได้แล้วแต่นะคะแอมพลิจูดคืออะไรแอมพลิจูดก็คือระยะกระจัดสูงที่สุดของคลื่นนะคะ โดยวัดจากตำแหน่งสมดุลค่ะ หรือเราจะเรียกง่ายๆว่าแอมพลิจูดก็คือระยะที่วัดจากตำแหน่งสมดุลไปจนถึงสันคลื่น หรือระยะที่วัดจากตำแหน่งสมดุลไปจนถึงท้องคลื่นก็ได้ค่ะ โดยแอมพลิจูดนะคะ จะแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัว A ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ส่วนประกอบอันที่ 4 นะคะ ก็คือความยาวคลื่น ความยาวคลื่นก็คือระยะที่วัดได้ใน 1 ลูกคลื่นหรือ 1 รอบนั่นเองนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัวแลมดาหรือบางทีเราอาจจะเรียกความยาวคลื่นนี้ว่า ระยะที่วัดได้ในจุด 2 จุดที่อยู่ติดกันที่เหมือนกันก็ได้นะคะ ส่วนประกอบอันที่ 5 นะคะ ก็คือคาบค่ะ คาบก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครบ 1 ลูกคลื่นหรือ 1 รอบนั่นเองนะคะ โดยคาบคือเวลาใช่ไหมคะ ดังนั้นคาบก็จะมีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ คาบจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัว T ตัวพิมพ์ใหญ่ และอันที่ 6 นะคะ ส่วนประกอบอันที่ 6 ของคลื่นก็คือความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนรอบหรือจำนวนลูกคลื่นใน 1 วินาทีนะคะ จะมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาทีหรือมีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ก็ได้นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือตัว F ตัวพิมพ์เล็ก ทีนี้ถ้าเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับความถี่นะคะ คาบกับความถี่จะมีความสัมพันธ์กันคือ ถ้าต้องการหาความถี่ f จะเท่ากับ 1 ส่วน t ใหญ่นะคะ t ตัวพิมพ์ใหญ่ หรือถ้าต้องการหาคาบนะคะ t ตัวพิมพ์ใหญ่จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน f นะคะ โดย t ก็คือคาบค่ะ มีหน่วยเป็นวินาที f ก็คือความถี่นะคะ มีหน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับส่วนประกอบของคลื่น แต่ส่วนประกอบของคลื่นไม่ได้มีแค่ 6 ชนิดนะคะ จะมีอะไรอีกนั้น เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ